ในที่สุด got seven ก็ comeback แล้วนะครับผม อากาเซ่ทุกคนกลับเข้าด้อมนะครับ หลังจากที่ got seven เขาหมดสัญญาจากค่ายหลักของเขาไปใช่ปะเขาก็ออกมาทำงานเองมีครบทุกคนเจ็ดคนเหมือนเดิมแล้วก็ออกมาในนามของ got seven ใช่ปะใช่ใช่เนาะนะเราน่าจะเข้าใจถูกเนาะทำเพลงกันเองจนออกเพลงล่าสุดที่เขาเพิ่ง comeback มาเมื่อวานนี้ก็คือเพลง nanana ครับผมและวันนี้เราจะมาแกะท่าเต้นเพลง nanana กันในช่วงท่อนฮุกนะฮะเย้ เนื้อเดียวเดียวกัน nanana ก็ที่จะเจองาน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 ลองได้แต่ nanana เต้นได้เหมือนกันเลยสักคนขอร้องละเราจะดูแจ็คสันนะครับเพราะเราเป็น main แจ็คสันเนาะแล้วก็ท่อนอื่นๆนะเราคิดว่าเราจะดูแบมแบมเพราะดูง่ายสุดนะครับ อ่ะเราจะให้ดูว่าเขาเต้นลายคนละลายกันยังไง หนึ่ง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  สี่ beat แรกก็เต้นไม่เหมือนกันสักคนเขาเป็นลายศิลปินนะครับเพราะงั้นอยากจะบอกว่าเด็ก cover ถ้าจะเอาไป cover แล้วใช้แข่งจริงๆอ่ะก็ปรับให้มันลายเท่ากันเป็นลายทีมดีกว่าเนาะเพราะกรรมการเขาจะเสพง่ายกว่านะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่งบางคนไปข้างหน้าบางคนไปด้านขวาเราไปด้านขวานะฮะเพราะแจ็คสันไปด้านขวาห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด และ แปดและแปด หนึ่งโอเคห้า หก หนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งโอเคสามและสี่บางคนก็ยันยันยันบางคนก็ อย่างยุคยอมอ่ะเขาเอ้ยไม่ใช่ยุคยอมหรือมาร์คการเตะขาเขาเตะด้านนอกเขาเตะด้านในอย่างเงี้ย แต่ว่าอ๋อมีแค่ยองแจนะครับที่เขาแบบจะทำอย่างนี้สั้นหน่อยเพราะเขาต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะเปลี่ยนบล็อกมาลองใช่ปะแต่ว่าทุกคนก็คือยัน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 เทคนิคก็คือว่าให้เอาขาดอกออกด้านขวาก่อนแล้วก็ เตะไปข้างหน้าแล้วก็ดอกเหมือนดอกตะกร้อ ตึ๊บ ตึ๊บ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 ช้อนมันขึ้นมา ยันช้อนยันช้อนยันช้อนปึ้ง ปึ้งปึ๊บนี่คือจบครึ่งแรกของฮุกแล้วจะบอกว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่เขาออกแบบท่าให้มันค่อนข้างชิลชิลแบบชิลเต้นไม่แรงแต่เต้นล็อกนะมีจังหวะที่เขาแบบล็อกกึกกึกเพื่อให้เห็นถึงความ smooth และความแข็งแรงเพราะงั้น main point ของเพลงนี้ก็คือมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างขี้เล่น got seven เขาก็เป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบขายขำอะเป็นวงขายขำเพลงเนี่ยมาแสดงตัวตนของเขาออกมาได้ดีมากก็คือเป็นท่าที่ขี้เล่นเป็นท่าที่แบบไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ล็อกไม่ได้เต้นรุนแรงอะไรนะฮะก็ไปเต้นตามได้นะเออมันมันมันง่ายดีนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทวนท่าให้ดูรอบหนึ่งอันนี้ง่ายมากโคตรง่ายเลยเป็นท่าที่เราแกะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันมันเต้นง่ายอ่ะจริงๆเราเป็นคนแกะท่ายากนะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินหนึ่งสองสามฟู ตึกตึกแล้วก็ โอเวโอ โอ โอเวโอ ฟุกฟุก ฟุกฟุกด้วยนะล่าสุดก็คือฟุกฟุกแล้วก็อะไรล่ะลืมแล้ว เพิ่งพูดว่าเต้นได้แล้วแล้วก็ลืมในที่สุดอ๋อฟุกโอเวโอโอโอเน้นทิ้งขาขวาพับขาซ้ายโอเวโอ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 เวโอตึกตึกหนึ่งสองสามสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และหนึ่ง สอง และสาม
ตึกนับมั่วล่าสุดเอาเป็นว่าลองกับเพลงดูนะครับอ้ออ้ออ้อ ตึกตึก แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้ว อ้ออ้ออ้อ
네 옆자리 나나나 널 웃게 해줄 사람 나나나 기분 네가 좋아 나나나 모든 게 난 궁금해.
นี่แหละครับ ประมาณนี้อันนี้คือท่อนฮุกเฉยๆนะ แบบ dance practice ยังไม่ออกมานะครับ คือคือการถ่ายในห้องซ้อมยังไม่ออกมานะ มันมีแบบที่เป็น fancam แล้วอะก็คือแบบ เอ่อ เหนื่อยครับหนึ่ง comeback stage อะเออมีแล้วนะฮะ ก็สามารถกลับไปดูได้อ่า search ว่า nanana dance มันก็จะมีแบบที่เขาถ่ายใน on stage มานะครับ อันนั้นก็คือการเต้นโชว์เต้นแบบคร่าวๆเฉยๆจริงๆ แต่เรารู้สึกว่าถ้า GOT seven เขาออกแบบ dance practice ออกมาแล้วมันน่าจะดูดีกว่านี้นะ แบบอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเต้น entertain อะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าเป็นแบบห้องซ้อมมาก็อาจจะมีท่าที่เห็นชัดมากขึ้นลายเท่ากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะ ก็รอดูอีกทีนึงกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม GOT seven ด้วยนะครับเขากลับมาแล้วนะครับอากาเซ่ทุกคนรวมพลังกันนะครับ เราจะเขียวทั้งแผ่นดิน เขียวอีเขียวอี <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐.